เราเดินทางออกนอกเมืองครับคือคุณดูนะครับ
ขนาดในเมืองมีคนแค่นั้นแล้วคุณจะออกนอกเมืองอีกเหรอ
ออกนอกเมืองแต่ว่าสิ่งที่เราตกใจคืออะไรรู้ไหมครับ
อะไรครับ
ระหว่างทางเนี่ยมีเสาไฟแล้วก็มีโทรทัศน์วงจรปิดเนี่ยทุกๆต้นเสา แต่ไม่มีสายไฟโดยการที่เขาใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ
แผงโซลาร์เซลล์
แผงโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
แล้วก็ลม
และก็แรงลมควบคู่กันทั้งสองอย่างเช่น
คือว่าถ้าอย่างหนึ่งไม่ทำงานอีกอย่างหนึ่งก็ทำงานได้
ถูกต้องครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาประหยัดไฟฟ้า
นะฮะ นี่ดูครับ
เป็นการประหยัดไฟฟ้าโดยใช้แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ใช้แรงลมนะท่านผู้ชมที่เป็นกังหันลม
ครับ ฮะ ครับ
อันใดอันหนึ่งทำก็เก็บไฟได้หมดและไฟที่ว่านั้นใช้เพื่อเอามา
ครับ ทำแสงสว่างระหว่างกลางคืนเวลาที่มืดจะเห็นว่านะครับเขามีเป็นระยะระยะตลอดเวลาเลยนะครับตลอดทั้งเส้นทางไม่ว่าคุณจะวิ่งไป100กิโลไปที่ไหนก็แล้วแต่ไม่มีบ้านคนแต่เขาแคร์คน
ครับ
นะฮะเดินทางออกไปเราจะไปทะเลทรายครับนะฮะเพราะว่า
อันนี้นอกเมืองแล้ว ทะเลทรายที่ว่านี่คือทะเลทราย
โกบีครับติดใหญ่ที่สุดในประเทศใหญ่ที่สุดในเอเชียแต่ว่า
ใน เอเชียครับ
ถ้าในโลกเนี่ยอันดับ3แต่ว่าทะเลทรายของเขาไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นทุ่งร้างว่างเปล่ามากเลยนะครับเป็นที่ตั้ง
ไม่งั้นเขาจะเรียกทะเลทรายเหรอครับ
นะฮะแต่หมายถึงว่าที่อื่นเนี่ยยังมีการสร้างตึกสร้างอะไรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ไม่มีคนอยู่อาศัยนะครับถ้าบนทะเลทรายจริงๆเนี่ยเนื่องจาก ลมแรงมากครับ
ตรงนี้น่าลงทุน
ทำไมครับทำอะไรฮะ
ลงทุนอะไร
ตักหน้าทรายไปขาย
เออ
<laughs>
ตักหน้าทรายไปขาย
ไม่ พี่หนูถามหน่อยขายให้ใครเพราะบ้านหนูมันก็มีทราย
ทุกบ้านก็มีทรายครับเพราะฉะนั้น
ทุกบ้านมีทรายหมด
นอน
นอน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  โอเคนะครับอยู่ทางไปทางค่อนไปทางตอนใต้ของมองโกเลียเพราะว่า
มันเป็นทุ่งทะเลทรายจริงๆท่านผู้ชมถ้าเกิดไปจะไม่เคยเห็นอะไรที่มันเวิ้งว้างขนาดนี้
ทุ่งทะเลทราย ใช่แล้วครับเพราะว่าทั้งหมดนะครับของเนื้อที่เนี่ยประมาณไม่น้อยไม่มากครับ 1.3 ล้านตารางกิโลเมตรเอง
โอ้ยอย่างนี้ช่วงเทศกาลสงกรานต์เราก่อกองทรายกันสนุกเลยนะเนี่ย
โอ
โอ้
สบายสบาย
ก็มันเลยล่ะ
นะ
1.3 ล้านตารางกิโลเมตรแต่สังเกตว่ามี
ล้าน กิโลเมตร
อะไรอ่ะ
กระเช้าลอยฟ้า
นี่กำลังจะบอกครับมันทำอะไรไม่ได้ทำอะไรดี
นี่ ทำไง
ทำอะไรดีเขาจะเรียกคนไปสร้างสวนสนุกกลางทะเลทรายมันซะ
นี่
สนุกบ้างไม่สนุกบ้างก็ตามอัธยาศัยนะครับเพราะว่าพูดตรงๆที่บอกไม่สนุกบ้างเพราะอะไรรู้ไหมเมื่อภูมิอากาศมันแปรปรวนตลอดเวลามันจะสนุกตลอดเวลาไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ไม่รู้เขาสร้างนะครับกระเช้าแน่นอนนะครับที่ขึ้นไปปรากฏว่าวันที่เดินทางไปถึงโชคร้ายนิดหน่อยนะฮะเนื่องจากว่ามีพายุทรายค่อนข้างจะเยอะมากเลยทีเดียวเราก็ไม่สามารถที่จะถ่ายทำได้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยปัญหานอกจากหนึ่งคือร้อนร้อนมากนะครับประมาณ40กว่าองศา
เพราะฉะนั้น ผมว่าหน้านี้เขาไม่ได้เที่ยวกันเมือง
หน้านี้เป็นหน้าที่ดีเพราะว่าฤดูหนาวเนี่ยนะครับเขาจะหนาวติดลบนานมากและหนาวประมาณ7เดือนซึ่งไม่มีใครมาเลย
จริงเหรอ
ครับปักกิ่งว่าหนาว-10นะครับแต่ที่เนี่ยนะครับ -17 18ทะเลทรายนะครับแล้วก็หอบด้วยทราย
โอ้นี่ดูทราย พายุ ทะเลโอ้โห
อุ้ย
นะครับแล้วเวลาพายุมาเนี่ย
นั่น คาดว่ามีคนไปเปิดพัดลมครับคุณโกะ
โอ้
ไม่มี
ต้องเปิดกี่ตัวถึงจะแรงนะ
ผมเข้าใจแล้วเราทำธุรกิจอะไรดี
ครับ
อะไรฮะ
ร้านล้างอัดฉีด
เราจะไปเอาน้ำที่ไหน
เอาน้ำมาจากไหนอะ
<laughs> น้ำก็แทบจะไม่มี
รู้ไหมแล้วรู้ไหมต้องทำไง
ทำไงครับ
นอน นะครับ เมื่อไปถึงนะครับ <coughs> เมื่อไปถึงตอนแรกก็ดูเหมือนว่าจะเข้าไปข้างในได้นะครับเขาบอกให้รอสักพักปรากฏว่าที่ผมปิดเนี่ยนะครับไม่ใช่อะไรนะครับรู้ไหมครับว่านี่คือครั้งแรกที่แบบพายุทรายหอบเนี่ยดูเหมือนไม่แรงก็จริงนะครับแต่มันเข้าไปในหู
อ๋อเหรอ
นะครับที่ใส่แว่นตาที่ไม่อยากโก้นะครับแต่ว่าซัดเข้าตาต้องปิดจมูกอุดหายใจเพราะว่าแค่ล้วงเข้าไปในหูเนี่ยออกมานะครับมีทรายละเอียดเพราะทรายที่นี่ละเอียดยิบเลยทรายเป็นผงมากเห็นไหมฮะมันจะโกยขึ้นมาเนี่ยต้องหลับหูหลับตาต้องปิดหู
โอ้โห ตายแล้วพวก
ปิดหูปิดหู
นี้ไปนั่งเล่นทำไมคะเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่ครับ เขาโกยคนขึ้นมาเพื่อลี้ภัย
อ๋อไม่ทันเหรอนี่ไม่ทันเหรอเนี่ยโอ้โห
ไม่ทันครับเพราะว่าไกลมากคนคือขาลงไม่มีแล้วใช่ไหมครับเขาขนคนขึ้นอย่างเดียวเพื่อป้องกันไม่ให้อันตรายมาก
คาดว่ามีบางคนที่โดนพายุทะเลทรายทับถมอยู่แล้วมาไม่ได้นะ
กับ
ไม่มีครับผม
ออกไม่ได้
อ๋อไม่มี
ไม่มีครับ
หมายถึงว่ามัวแต่ไปติดกิจกรรมอยู่ข้างใน
เอ อ
กำลังสนุกสนานกับ activity กิจกรรมแล้วออกไม่ทันเนี่ยเขาก็จะแบบเนี่ยบางทีเขาก็แบบไปขนออกขนออกขนออก
โอ้โหดู
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยไม่ได้ถ่ายทำก็ต้องมาเบิกงบเพิ่มอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะฮะ
เพื่ออะไรเนี่ย
เราข้ามไปวันที่ไปเลยดีกว่า
เบิกงบมาฮะ
อะไรอ่ะ
เราข้ามไปวันที่ไปเลยรถก็วันที่ไปเนี่ยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนี่โอ้โหลำบากมากและไอ้รถที่มันผ่านทะเลทรายผ่านอะไรบ่อยๆเนี่ยยางเยิมก็สึกหรอยางแตกอีกอยู่ข้าง
เอา
อายา
ถนน ชีวิตลำบากเหลือเกินนะฮะถ้าอยากจะทุบทิ้งนะฮะ
โอ้โห
ทุกอย่างพังหมดเลยนะโอเคเราก็กลับไปอีกวันหนึ่งนะฮะชมภาพในวันที่กลับไปเลยแล้วกันนะครับ
อ๋อ
กลับไปอีกวันหนึ่ง
นี่เขาเรียกสู้สู้
3 วันเลยเหรอพี่
สู้
สู้สู้สู้
ก็บอกแล้วไงว่า
ไปแล้วไม่ได้เรื่องไปเจอพายุทะเลทรายเพราะฉะนั้นเราต้องกลับไปใหม่ครับท่านผู้ชม
กลับ ใช่แล้ววันนี
ไปใหม่แล้วยางแตก
้
ใช่
เตรียมพร้อมครับ
นี่ครับเตรียมพร้อมมีหมดขึ้นเลยครับ
เพราะ อ้าววันนี้ไม่มีแล้วพายุแต่ว่าต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะมันร้อนไม่ปราณีปราศัยใครเลย
เหรอ
แล้วแสงแดด
นี่ร้อนไม่ปรึกษาสิ
ร้อนไม่ปรึกษาเลยนะครับร้อนไม่ยอมบอกใครเลยแล้วที่สำคัญคือแดดจ้ามาก
พี่ไม่บอกคนที่นั่นบอกอากาศไม่ด้วยพี่เป็นพิธีกรดังที่นี่นะ
อ๋อ ดังอะไรดูดิดูในหน้าหงอยมากเลยนะ <laughs> แล้วไม่ได้เก๊กนะครับต้องใส่แว่นไว้ตลอดเวลาเพราะแสงจ้ามากนะฮะแสงจ้าจริงๆเมื่อไปถึงปั๊บนะครับมีกิจกรรมให้เราได้ทำหลายอย่างมาเรียนรู้นะครับวิถีชีวิตของคนมองโกนะครับว่าเขาทำอะไรกันบ้างกิจกรรมแรกนะครับที่เราไปเราก็จะต้องไปนั่งรถก่อนนะครับจะมีรถของเขาที่ทำเหมือนเรือคล้ายๆเรือผสมรถ
โอ้โห
อยู่ๆก็ผุดขึ้นมากลางทะเลทรายพระเจ้าช่วยคนจีนทำได้ทุกอย่าง
โอ้โห
<laughs> ขอให้มาเถอะนะครับอยากให้คนมาอ้าวมาก็มา
เหลือเชื่อจริงอันนี้เหลือเชื่อจริง
นี่ขอโทษนะเขาเนรมิตแล้วไปทิ้งเอาไว้อย่างนั้นนะครับเราก็ขึ้นรถ
นี่คือ รถนั่งเล่น
นั่งเล่นเพื่อจะพาเราไปส่งอีกที่หนึ่ง
โอ้
โอ้
เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ต้องรอรวมกันนะรอไปครึ่งวันนะว่าจะได้คนสัก 4-5 คันรถนะครับ
อ๋อต้องรอด้วยเหรอ
บอก ตรงๆไปเที่ยวนี้นะหมดไป3 วันเกือบ4 วันเพิ่งรู้ว่าชีวิตพูดกับทีมงานเอ๊ะแบบถ้าคำนวณเวลาแล้วเราแย่มากเลยนะงานการทำไม่ทันแล้วนะในที่สุดเนี่ยมานั่งรอจนในที่สุดก็ได้นั่งรถ
ขับไปนานไหมคุณนวัด
ขับไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง
เพื่อ
ครึ่งชั่วโมง
เวิ้งว้างว่างเปล่าอย่างเงี้ย
ครับ ไปอย่างนี้แหละครับตะลงตะเลงไปเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะไปกันสักไกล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 ไม่รู้จะไปไกลที่ไหน
เพื่อ
ถึงเพื่อจะไปทำกิจกรรมนะครับตัดไปดูกิจกรรมเลยแล้วกันนะครับกิจกรรมที่เราไปทำกิจกรรมแรกก็คือ นี่
รถนี่
นะฮะบิ๊กอูดเป็น
อ๋อเป็น ATV
ATV ATV
ATV ไม่ต้องห่วงนะ ATV ของคนจีนนะถึงแม้คุณไม่มีทักษะก็ขับได้นะครับเพราะเขาจะมีคนนั่งประคองข้างไว้
อ๋อ
นะฮะ แล้วก็ขับไปกับคุณแล้วก็พาเราไปตากลมตากแดดต่อนะฮะชีวิตอยู่กับตากแดด
เขา ไม่คนพาไปก็คงบอกโอ้คุณคงสนุกกันเนอะ
ไม่เราจะพูดว่ากลับก่อนนะไหม shortcut ได้ไหม
อ่า
ไม่พูดภาษาอังกฤษเลยสักคำ
ครับ
shortcut แกนึกว่าเอาเร็วๆแรงๆมั้งเลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นทางที่ดีนะครับถ้าคุณไปคุณอย่าพูดอะไรเลยเฉยๆดีกว่าครับไม่เหนื่อยด้วยนะครับ
นี่ขับตามกันมาเต็มเลยเห็นป่ะ
ขับตามกันมาเต็มเลยนะครับจาก ATV ไปอีกอันหนึ่งครับเป็นนี่ดูนซาฟารีเลยละกันนะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมนะจาก ATV เราไปดูนซาฟารีก็คือเหมือนกับคล้ายๆเหมือนรถที่ในดูไบอะครับ
ครับเป็น 4 wheel
อันนี้ <coughs> เป็น 4 wheel ก็สนุกดีนั่งได้3คน
ฮะ3 คนเองเหรอ
นะครับ <coughs> ใช่เป็นดูนซาฟารีเล็กๆนะครับเป็นดูน
อ๋อ
เล็กๆแล้วก็นั่งแต่ที่จะขับเร็วมากๆอันนี้ไม่มีอะไรนะฮะอันนี้เป็นแบบของเล่น
นี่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 
นี่ชมภาพได้เลยนะครับ
นี่
อันนี้มันเป็นเหมือน
นี่
buggy อ่ะเป็นรถ buggy อะครับเป็น 4ล้อตัดด้วยโครงเหล็กทั้งหมด
<coughs> แต่ว่า เป็น
ใช่ใช่
แต่ว่ามันจะผาดโผนนิดนึงนะครับเมื่อสักครู่นี้นะเราจะได้เห็นภาพผาดโผนผ่านไปเรียบร้อยนะครับก็จะผาดโผนแล้วก็จะแบบทิ้งโค้งเหมือนที่ดูนซาฟารีนะครับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมแล้วหลังจากนั้นขี่อูฐนะครับท่านผู้ชมครับถ้าตัดสินใจไปเตรียมขึ้นอูฐอยู่บนอูฐประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
อ่า โอ้โห
แล้วเป็นยังไงครับ
โอ้โห
คุณณวัฒน์ตัดสินใจไม่สนใจครับใครจะว่าของปลอมก็เชิญครับเอาผ้าที่ปิดแค่ครึ่งหน้ามาปิดให้เต็มหัวเลยครับ
เออ เอาอย่างนี้เลย
คุณดูนะครับหน้าคุณณวัฒน์เป็นยังไงครับ ไม่เหลือครับ
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมครับตอนลงจากอูฐคุณณวัฒน์เดินอยู่อย่างเงี้ยครับ
ไม่
<laughs>
ไอเดินคุณณวัฒน์ไม่เป็นห่วงเลยคุณณวัฒน์เป็นห่วงว่ากลับมาต้องรักษาหน้าไปอีกเท่าไหร่ครับ
โอ้โห
เพราะว่าหน้ามันเปลี่ยนสีไปหมดเลยนะครับแล้วมันเปลี่ยนไม่เสมอกันรอก่อน <laughs> รอก่อน
เออ
ช่วยกันหน่อยมันจะไปอีกไกลไหมคือมันสื่อสารไม่รู้เรื่องจะไปไหน
เออเออ
นะครับในที่สุดเนี่ยนะครับคุณดูสิครับไม่มีถนนหนทางไม่มีตึกมองไปข้างหน้าตากล้องบอกว่าพี่วัดนี่เขาพาเราไปไหนเนี่ยเขาจะพาบอกเขาว่าจะพาเราไปดูประเพณีของคนมองโกเลียแต่งงาน
อ๋อ
นะฮะประเพณีของคนมองโกเลียเป็นประเพณีดูดิเดินไม่เอาอ่าวแล้วนะครับเพราะมีแต่ทะเลทรายอ่าวไม่เอาแล้วนะหมดอะไรตายอยากจริงนะมีความรู้สึกมันร้อนจนแบบ
โอ้โห เออ
มันยิ่งถ้าอากาศมันยังเย็นมันยังโอเคยังรอได้แต่ถ้าสมมติว่า
แต่ปรากฏว่า คุณดูครับหลังจากเราผ่านเขาเรียกว่าทรมานกรรมกันเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าเรามาเจอโดมอันใหญ่สุดเมื่อสักครู่เป็นโดมที่คนจีนสร้างขึ้นมากลางทะเลทรายแล้วติดแอร์มาซะอย่างนั้น
อ่า
อ้าว
เหรอ
ใช่ครับเดินเข้ามาตกใจเฮ้ยแอร์เย็นเจี๊ยบเลย
นี่อันนี้ติดแอร์เหรอ
แอร์เลยเหรอ
ติดแอร์ทั้งโดมใหญ่โดมใหญ่นี่ประมาณกึ่ง
เพื่อให้มาดู
เพื่อให้มาดูว่ามองโกเลียเนี่ยเขามีประวัติชีวิตยังไง
โดยตั้งป้ายไว้อย่างนี้เนี่ยเหรอ
ใช่พระเจ้าช่วยกล้วยทอดมาสักไกลขนาดนี้ แล้วโดมเขาใหญ่มาก
โอ้โหเหลือเชื่อ
ได้ใหญ่ประมาณสนามบินภายในประเทศนะครับ
แล้วตั้งป้ายเนี่ยป้ายที่ให้ดูเมื่อกี้
ใช่เพื่อมาดูประวัติอ่านกันเองแล้วเป็นภาษาจีนจะอ่านรู้เรื่องไหมคุณโก้
ไม่มีทาง
ก็เดาเอาไปนะแต่ที่สำคัญที่สุดคุณดูครับเมื่อผมเดินทะลุโดมกระโดมไปด้วยกันเนี่ยนะครับไม่ใช่โดมปกรณ์ลำเมื่อทะลุไปปั๊บ
อ่า
เดี๋ยวอะไรนะ
เอาโอเคผ่านไปเวลามีน้อยนะครับปั๊บเข้าไปนะครับเดินเข้าไปทางด้านหลังปั๊บมีโดมแยกเข้าไปเป็นโดมเล็กๆเข้าไปปั๊บตกใจครับชมภาพข้างใน
อ่า
อยู่ๆมี theater โผล่มาข้างในอีกครับ
โอ้โห
โอ้ยคนจีนทำไมเสกสรรปั้นแต่งอะไรกันเยอะขนาดนั้นนะฮะเย็นเจี๊ยบเลยนะฮะในขณะที่ข้างบนเป็นผ้าใบขึงโดมครับ สวยงามนะครับ sound check นะครับ lighting
มีหนังฉายเหรอ
ทุกอย่างไม่ใช่ฉายหนัง
พิธีแต่งงาน
กำลังจะทำให้ดูว่าประเพณีแต่งงานเป็น
ชงโชว์
การแสดง
อย่างไร การแสดงการแต่งงาน
บนเวทีจะเป็นการแสดงการแต่งงานคนมองโกเลีย
ไปดูประเพณีนิดนึงนะครับเวลาใกล้หมดจริงๆนะประเพณีของคนมองโกเลียเนี่ยไม่มีอะไรเยอะ เหมือนคนไทยก็คือการมีการแห่ขันหมากมีการขอและประเพณีจะต้องแบบประเภทเจ้าสาวเนี่ยต้องไม่ยินยอมเพราะว่าถ้ายอมเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีงามจะต้องบ่ายเบียงไม่ต้องมีการแบบต่อรองมีการทายปัญหาทายถูกจะต้องเอาของมาให้มีการกั้นประตูมีการเหมือนคล้ายๆแห่ขันหมากบ้านเราทุกประการแล้วก็จะมีงานเลี้ยงที่มีการล้มแพะล้มแกะเพราะคนมองโกเลียนี่จะทานแพะและแกะเป็นหลัก เมื่อเจ้าสาวจะออกจากบ้านต้องมีการแต่งตัวใหม่นะครับแล้วจะมีการล่ำลาแม่ตัวเองล่ำลาแม่นมนะครับเพื่อจะไปบ้านเจ้าสาวเป็นประเพณีของเขาซึ่งคล้ายๆกับที่เราดูหนังจีนในสมัยก่อนนะฮะทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวถือเป็นความ Amazing นะครับที่เกิดขึ้นในมองโกเลียครับ
การแสดงครั้งนี้ใช้ระยะเวลาในการแสดงประมาณ
50 นาทีเต็ม
50 นาทีเต็ม
แต่หลับไป 40 นาที
แล้วหลังจากนั้นก็ถึงจะได้เดินทางกลับ
ได้เดินทางกลับเพื่อไปค้นหาสิ่งอื่นที่ Amazing ในสัปดาห์หน้าต่อครับ
โอ้โหท่านผู้ชม
แต่ท่านผู้ชมครับเวลากลับยังไม่พอคนจีนสั่งรถไฟมารับครับ
โอ้โห
กลับด้วยรถไฟ
แล้วทำไมไม่เอารถไฟมารับตั้งแต่แรก
รถไฟ
ไม่ได้
ไม่ได้
เชื่อไหมครับว่าทัวร์เนี่ยที่ใช้เวลาตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งกลับไปเนี่ยใช้เวลา3 ชั่วโมงนะครับ
ครับ
เป็นอย่างน้อยเป็นอย่างน้อย
ครับ แต่ที่สำคัญคือเราไปอยู่กับวันหนึ่งครับเราไปรอคิวด้วยอะไรด้วยแล้วรถไฟฝ่าจะมานะครับทุกอย่างสร้างได้ในมองโกเลีย
ใช่ นี่คือชีวิตจริงๆในมองโกเลียรับรองว่าท่านไม่เคยได้ดูที่ไหนมาก่อนเราเอามาให้ท่านได้ดูในที่แรกเลยและที่สำคัญที่สุดนี่แหละครับที่เป็นที่มาของคำว่าชีวิตของคุณณวัฒน์นั้นผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วอย่างโชคโชนนะครับ
และให้ท่านผู้ชมไปตัดสินเอาเองว่าอยากไปหรือจะอยากดูรายการเรา
แต่ถ้าอยากดูสัปดาห์หน้าเรามีอะไรที่ Amazing ให้ดูอีกอย่าพลาดเด็ดขาดพบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนครับและเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
เธอได้ยินไหม นี่คือท่วงทำนอง ยามได้ร้องที่ไร ก็สุขเกินใคร เธอรู้ไหมฉันหายใจ เป็นเสียงเพลง
รักจับใจ